สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ โอ้โห ไปรื้อพระมาทุกคน นี่เป็นพระเนื้อผง นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่า นี่ที่ผมเคยซื้อมาเนาะ นี่พ่อเบิ้ลบัวแก้วคูณสิบสองขายไปบ้างแล้วอะไรบ้างแล้วนะครับ นี่พ่อเบิ้ลบัวแก้วคูณเก้า อันนี้อะไรอีกอะก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่า โอ้โห เป็นพระอะไรบ้างครับ เทก่อนเลยทุกคน ท่านใดชอบก็สอบถามราคาได้เนาะ แต่บางทีก็ ราคาอาจจะหลุดบ้างไม่หลุดบ้างนะทุกคน นี่ นี่ทุกคน โคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคน นี่ นี่เป็นพระอะไรครับ เรามาดูองค์แรกก่อนเนาะ ที่ที่ ไม่ห่อเชชู่ นะครับจำไม่ได้แล้วนะครับ ทุกคนว่าเช่าพระไว้เยอะ นี่พระอะไรเอ่ยทุกคน นี่ให้ดูก่อนนะครับ วัดเพชรสมุทรสมุทรสงคราม นี่ อ่านดูซิ ไม่ทราบนะทุกคน ไม่รู้เช่าได้ไงเหมือนกันนะครับ ทุกคนครับนี่ครับ ไม่รู้เช่ามาได้ไงเหมือนกันเนาะ ตอนนั้นเดี๋ยวแป๊บนะครับ ตอนนั้นก็ไม่รู้อะไรเข้าสิงเนาะนี่ นี่พระองค์แรกนะครับ ต่อไปเรามาดูองค์ที่สองครับที่ อยู่ใน ถุงซิป นะครับ นี่ก็เป็นสมเด็จไฟพระฤกษ์นะครับ บินนะครับ องค์นี้บิน นี่สมเด็จไฟไฟพระฤกษ์เนาะองค์นี้ บินนะครับ นี่ประมาณนี้ทุกคน ต่อไปองค์ที่สามครับโอ้โหพระเนื้อผงนี่เก็บยากนะทุกคน มีพระอะไรบ้างอะทุกคนวันนี้ เราต้องมาดูแล้วแหละครับ มีของดีบ้างหรือเปล่าทุกคนนี่น่าจะเป็นกลิ่งหลวงพ่อคูณเนาะ กลิ่งเนื้อผง ถ้าจะไม่ผิดนะทุกคนนะ ใช่ด้วยครับนี่ กลิ่งปริสุทโธ นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เวอร์ชันเนื้อผง โคตรสวยนะ ไฟมันไม่ได้ทุกคนขอปรับกล้องแป๊บ นี่ทุกคน กลิ่งปริสุทโธ กิ่งหลวงพ่อคูณนั่นเอง นี่ครับ มีอะไรอีกอะทุกคน เรามาดูซิ โอ้นี่ก็เป็นกลิ่งเหมือนกันนะครับเหมือนกัน นี่ โอ้โหต้องห่อเช็ดชู่นะทุกคน องค์นี้โคตรค่อนข้างสวยนะครับองค์นี้ค่อนข้างสวย นี่กิ่งปริสุทโธ นี่ให้ดูตีคู่นะทุกคน นี่ สวยไหมครับทุกคนครับนี่ นี่ชุดนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อคูณซะเยอะนะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างทุกคน นี่นี่นี่เห็นในนี่อยู่ นี่อะไรเนี่ยสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะหรือเปล่าทุกคน <laughs> นี่ทุกคน ไม่ทราบที่นะทุกคนนะ ท่านใดทราบก็ พิมพ์มาบ้างแล้วกันนะครับ วันนี้มานั่ง รื้อดู จำไม่ได้แล้วนะครับบอกตรงๆว่าซื้อมาแล้วจำไม่ได้ทุกคนแต่แต่เซตนี้เป็นพระเนื้อผงเกือบทั้งหมดนะครับ เป็นพระเนื้อผงเกือบทั้งหมด อ๋อเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ นี่หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ ด่านขุนทด ด้านหน้าเป็นคล้ายๆเทพประทานพรเนาะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ จำไม่ได้ครับซื้อมาเยอะเยอะจัด น่าจะเหมือนกันอีกแล้วทุกคน อ่าใช่จริงๆด้วยครับนี่ โอ้โหนี่ครับ เรามาดูกันว่าเรามีกี่องค์ อ๋อนี่มีสมเด็จอีกองค์ด้วยทุกคนไม่รู้สมเด็จอะไรอีกทุกคนสมเด็จหลวงพ่อคูณอีกไหมนี่ ช่วยดูหน่อยพี่พี่โอ้เยอะจัดทุกคนเยอะจัด นี่องค์นี้สมเด็จสวยมากนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เนาะ ไม่ทราบที่จริงๆนะซื้อตั้งไว้นานแล้วนะครับทุกคนครับแต่ทีนี้ก็เนี่ยมา มาลื้อดูทุกคน นี่ครับ เนื้อสวยมากตรงนี้ มีอะไรอีกไหมทุกคน เยอะจัด นะครับเยอะจัดจริงๆนี่ทุกคนที่เราแกะไปนะครับ เดี๋ยวให้ดู นะครับท่านใดชอบองค์ไหนก็ทักมาแล้วกัน นี่ โอ้โห ผมซื้อไว้นานมากแล้วนะครับพี่ๆครับแล้วทีนี้ก็นี่มาแกะดูวันนี้แหละครับจำไม่ได้ด้วยนะครับว่าซื้ออะไรบ้าง นี่ก็หลวงพ่อคูณอีกแล้วครับ นี่ทุกคนตรงนี้สภาพ แตกหักไหมไม่มีนะ เป็นพระเนื้อผงนะครับต้องทำใจครับมีรอยหักรอยบิ่นบ้างนะครับ ว้าอันนี้แปลกครับอันนี้พระอะไรอีกอะทุกคน หลวงพ่อแพรครับใช่ไหม ใช่ด้วยครับ หลวงพ่อแพรครับทุกคนนี่ วัดพิกุลทอง นี่ครับ เดี๋ยวเราแกะก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันอีกครั้งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน นี่มันยังแกะไม่หมดเลยครับนี่เหลืออีกบานเลย นะครับเหลืออีกเพียบเลยทุกคนครับ แบ่งได้นะทุกคนนะ พี่ๆครับนี่หลวงพ่อคูณนั่งยอง นี่ทุกคน อ๋อน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับกับ กับองค์เมื่อกี้เนาะ แต่ว่ามันคนละพิมพ์กันนะครับนี่เพราะว่ายัน นี่ครับ ยันมาจาก ยันมาเหมือนกันเลยเป๊ะเลย นี่ทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีกันทั้งหมดกี่องค์ เป็นพระเนื้อผงล้วนเลยครับรอบนี้ เพราะว่าเก็บมา สักพักเลยเลยครับเป็นหลายปีแล้วเลยครับไม่ใช่สักพักเลยครับสักประมาณ สามสี่ ปีแล้วเลยครับนี่พระที่เก็บไว้เนี่ย ตัวเองยังจำไม่ได้เลยครับว่าเป็นพระรุ่นไหนบ้าง อ่ะ องค์นี้อีกแล้วครับ เดี๋ยวจะหาถาดใส่แล้วนะครับทุกคน ถ้าเก็บแบบนี้มันดูแล้วมองว่ามัน มันมีโอกาส บินสูงนะ รุ่นไหนเอ่ย อ่าเหมือนเดิมครับ เยอะจัดครับรุ่นนี้ผมซื้อมันได้ไงทุกคน ซื้อมาได้เยี่ยงไรครับ ใครจำได้บ้างครับว่ารุ่นนี้ชื่อรุ่นอะไร นะครับท่านใดจำได้ก็ ส่งข่าวมาด้วยแล้วกัน นะครับนี่มีอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหเกือบสิบองค์ทุกคนนี่ สิบได้มั้ง นะครับ ดูไปพลางๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันอีกครั้ง นี่อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยนี่หลวงพ่อแพรอีกแล้วครับทุกคน หลวงพ่อแพรอีกแล้วนี่ครับ นี่ รุ่นสอง นะครับ โอ้โหนี่หลวงพ่อทวดไม่เกี่ยวเนาะ ซื้อไว้เยอะจัดทุกคน จำไม่ได้เลยนี่ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อคูณ ใช่ด้วย นี่ครับ มีอยู่กี่องค์อะหลวงพ่อคูณ เปิดแผงพระดีกว่าไหมทุกคน หลวงพ่อคูณอีกแล้วครับ ติดไม่ชัดนะครับองค์นี้ติดไม่ชัด นี่หลวงพ่อแพรอีกแล้วครับทุกคนหลวงพ่อแพรหลวงพ่อแพรนี่มีสามแล้วนะครับรุ่นสอง หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรอีกครับทุกคน กริ่งหลวงพ่อคูณนี่ กริ่งหลวงพ่อคูณเรามีสามนะทุกคนนี่ให้ดูนะครับ กริ่งหลวงพ่อคูณมีสาม นี่ครับ กริ่งหลวงพ่อคูณด้านหลังจะเป็นแบบนี้ทุกคน กริ่งหลวงพ่อคูณเรามีสามตั้งไว้ก่อน นี่ แล้วก็พระองค์นี้หนึ่งนะครับเนาะ นี่ พระองค์นี้มีหนึ่ง นะครับแบบนี้ แล้วก็หลวงพ่อแพร หลวงพ่อแพรมีสามเหมือนกันนะครับ นี่หลวงพ่อแพรรุ่นที่สอง นะครับพระเนื้อผงล้วนเลยครับวันนี้นี่รุ่นสองนะครับ หลวงพ่อแพร ต่อไปสมเด็จ สมเด็จองค์นี้ เป็นสมเด็จไฟพระฤกษ์นะครับบิ่นนิดนึงนะ แล้วก็สมเด็จองค์นี้ นี่ครับ นี่จำไม่ได้แล้วนะครับว่าออกวัดไหนนะครับท่านใดรู้ก็ พิมพ์คอมเมนต์มาให้ด้วยแล้วกัน แล้วก็มีสมเด็จ องค์นี้ครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น นี่ครับ หลวงพ่อคูณ มีทั้งหมดกี่องค์แล้วเนี่ยห้ามีทั้งหมดเก้าองค์ครับ โอ้โหใส่ในมือไม่หมดทุกคน ถือว่าวันนี้พระหลวงพ่อคูณมาอยู่ที่ผมค่อนข้างเยอะนะ นี่ทุกคน นี่ ปางเทพประธานพรเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแปด นะครับแล้วก็ติดตรงนี้มาหนึ่ง นี่ทุกคนวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับที่รื้อมา เอ้ยท่านใดสนใจก็แบ่งได้นะครับแบ่งได้นะ นะครับแบ่งได้นะครับโอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ แต่ที่เด็ดสุดก็น่าจะเป็นนี่แหละครับ ที่เด็ดสุดก็น่าจะเป็นนี่ครับ กริ่งครับทุกคน นี่ กริ่งกับหลวงพ่อแพรเนาะ สวยมากทุกคน ให้ดูกันชัดๆอีกครั้งนะครับ นี่องค์นี้สีค่อนข้างจะสวย โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสนใจองค์ไหนก็ทักมาแล้วกันนะครับสวัสดีครับ